สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ 20 กันยายน 2566 นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะฮานอยนะครับเวียดนามนะครับ จะมีทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา 5 โมงเย็นนะ 5 โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะ ฮานอยพิเศษนะครับออก 5 โมงเย็นเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับเมื่อวานนี้เข้านะ เมื่อวานนี้99กับ84ตัวเจาะไม่มาแต่ตัวรูดนะครับประมาณนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะสายรูดนะใครที่สายรูดก็มักจะโชคดีบ่อยๆนะครับประมาณนี้ครับส่วนสายเจาะมักจะอดบ่อยๆเพราะว่าเจาะไม่ค่อยแม่นนะครับประมาณนี้นะ ก็ระมัดระวังนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะจะมาลงฮานอยให้วันละ4คลิปเลยนะครับฮานอยพิเศษฮานอยเฉพาะกิจฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับตามนั้นเลยนะครับ มาชมวันนี้ฮานอย พิเศษวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันที่ 20 กันยายน 2566 ฮานอยพิเศษนะครับ1 2 3 เน้นที่ 1 กับ 3 ฟันธงที่ 3 นะ 3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 นะครับ 1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1 นะครับ 5 6 7 8 9 3 1 คือเลขวินนะ มาดูใกล้ๆอีกทีครับ ใกล้ๆนะ เด่น1 2 3นะครับ เน้นที่1กับ3ฟันธงที่3นะ3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1ส่วนอันนี้คือตัววินนะครับวินนะ นี่นะครับ ลูดวิ่งที่3นะครับ กับ1นะครับแบบนี้นะครับ ส่วน เลขประจำวันนะ วันนี้วันพุธมี4มี5มี8มี7มี0มี1มี4มี5มี7มี8อ๋อมีแต่1เลยถ้า3ไม่มีเหรอ มี5นะนี่5มี1นะก็มี1ตลอดสายเลยนี่ระวังนะครับ1มันจะมานะ มันจะมาตัวรองนะ0 0ไม่มี 8 8มี8กับ7มี นะครับ ที่ขีดคือตัวเน้นนะไม่ขีดคือตัวไม่เน้นนะครับ3 6ก็มีเท่านี้9 9ก็ไม่มี มี4มี5มี8มี7มี0มี1นะครับถ้าตกบกพร่องก็ดูช่วยกันดูหน่อยนะ แต่อาจารย์ฟันธงที่3นะกลัวมันจะมา1เนี่ยเพราะ1มันเป็นเลขประจำวันวันพุธ ถ้ามาแรงก็มาแน่ๆครับประมาณนี้นะ จัดไปพิจารณาไปนะครับ ชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับฮานอยพิเศษนะครับก็มีเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ แนวทางก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ